สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักโปรแกรม PowerPoint นะคะว่าโปรแกรม PowerPoint คืออะไรนะคะ ค่ะ โปรแกรม PowerPoint นะคะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอนะคะ งานไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอักษรภาพหรือเสียงนะคะ โดยตัวโปรแกรมนั้นสามารถนำสื่อต่างๆเหล่านี้นะคะมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวและมีประสิทธิภาพนะคะ ลักษณะการทำงานของโปรแกรม PowerPoint ก็คือการทำงานในรูปแบบของภาพนิ่งที่เราเรียกว่าสไลด์นะคะ ก็คือแผ่นงานเอกสารเดี่ยวๆที่แสดงสิ่งต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัวอักษรภาพ ตารางรูปภาพหรืออื่นๆนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยชน์ของโปรแกรม PowerPoint นะคะ อันแรกสามารถสร้างงานนำเสนอได้ แม้ว่าจะไม่เคยสร้างงานนำเสนอมาก่อนนะคะ เนื่องจากในตัวโปรแกรมนั้นจะมี การแนะนำการใช้งานนะคะ หลักการสร้างงานอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ เราสามารถที่จะใช้เขาจะมีพวกธีมมาให้นะคะ ใครที่ไม่สามารถที่จะออกแบบ background ใน PowerPoint เป็นก็จะมีธีมสำเร็จรูปมาให้นะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้งานได้นะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนการนำเสนอภาพนิ่งสามารถที่จะนำองค์ประกอบ อย่างเช่นมัลติมีเดีย เอฟเฟกต์ เสียงดนตรีและวิดีโอมาประกอบร่วมใช้งานได้นะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ได้เตรียมมานำเสนอแล้วยังสามารถใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นั้นนะคะ เตรียมเอกสารประกอบคำบรรยายนะคะ แล้วเรายังสามารถที่จะใช้ในใน PowerPoint เนี่ย เวลาเรานำเสนอจะมีปากกาค่ะ จะมีปากกาซึ่งเราสามารถที่จะเน้นข้อความหรือเน้นจุดสำคัญของการนำเสนองานของเราได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ข้อต่อไปค่ะ ก็คือสามารถที่จะดัดแปลงงานนะคะ เป็นไฟล์ PowerPoint หรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ แล้วเราสามารถที่จะนำไฟล์เหล่านี้ไป เอ่อขึ้นในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นส่วนประกอบของโปรแกรม PowerPoint นะคะ เวลาเราเปิดโปรแกรม PowerPoint มาเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างเราลองไปดูเลยค่ะ อันแรกค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ แถบเครื่องมือด่วนนะคะ แถบเครื่องมือด่วนก็คือเป็นแถบคำสั่งที่เราใช้งานบ่อยๆ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าเราจะใช้งานเครื่องมือตัวไหนที่บ่อยๆ สามารถเอามาไว้ที่แถบเครื่องมือด่วนได้นะคะ อันที่สองก็คือแถบชื่อเรื่อง หรือที่เราเรียกว่า Title Bar นะคะ ชื่อโปรแกรมชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้นั่นเองนะคะ อันที่สามปุ่มควบคุม Windows ซึ่ง หลายๆโปรแกรมทุกโปรแกรมก็จะมีสามปุ่มนี้นะคะ อย่างเช่น Maximize นะคะ Minimize Close ต่างๆ ซึ่งเอาไว้ควบคุมหน้าต่างของโปรแกรมนะคะ อันที่สี่ก็คือไฟล์ ไฟล์ก็คือจะเป็นที่เก็บคำสั่งต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Open New สร้างงานใหม่ หรือ Save หรือ Save As ต่างๆนะคะ อันที่ห้าจะเป็นแถบ Ribbon แถบ Ribbon นี้ก็จะมีหลายแถบนะคะ อย่างเช่นหน้าแรกแทรก ภาพเคลื่อนไหว นะคะ ซึ่งแต่ละแถบ Ribbon นั้นก็จะมีคำสั่งที่ให้เราใช้งานแตกต่างกันไปนะคะ อันที่หกนะคะ Slide and Outline ก็คือจะเป็นตัวบอกเราว่าตอนนี้สไลด์ของเรานั้นมีจำนวนหน้ากี่หน้านั่นเองนะคะ อันที่เจ็ดค่ะนะ Workspace ก็คือเป็นส่วนที่ใช้ในการทำงานนะคะ ก็คือพื้นที่ในการทำงานนั่นเองนะคะ อันที่แปด Notepad Notepad ก็คือจะเป็นส่วนที่เอาไว้โน้ตข้อความเพิ่มเติมลงไปในสไลด์ อันไหนที่เราต้องการจะอธิบายเพิ่มเติมต่างๆ เราสามารถโน้ตได้ว่าในเนื้อหาสไลด์นี้มันจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ และเน้นความสำคัญเรื่องอะไร เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงไปได้ อันที่เก้านะคะ Status Bar ก็คือเป็นส่วนที่แสดงรายละเอียดของสไลด์โชว์ที่เปิดขึ้นมาใช้งานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักโปรแกรมตัวจริงเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาลองเปิดโปรแกรม PowerPoint ดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าหน้าเดสก์ท็อปเราไม่มีโปรแกรม PowerPoint นะคะ เราก็สามารถที่จะ search หาได้นะคะ PowerPoint ค่ะ พิมพ์ลงไปเลย อ่า ก็จะได้หน้าตาโปรแกรม PowerPoint แบบนี้นะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดงานใหม่นะคะ ก็คือ Blank นะคะ อ่า อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรม PowerPoint นั่นเอง เมื่อกี้อธิบายส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม PowerPoint ไปแล้วนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะ สำหรับคนที่เอ่อ ไม่ ไม่อะไรคะ ไม่มีความสามารถในการออกแบบ background ต่างๆได้เนี่ย เราก็จะมาเลือกตรงดีไซน์นะคะ แท็บ Ribbon Design ซึ่งเขาจะมี template ไว้ให้เราแล้วนะคะ เราสามารถที่จะใช้ template ที่เขาให้มาเนี่ยได้เลยนะคะ ใช้ template ได้เลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่านะคะแท็บ Ribbon ต่างๆเนี่ยก็จะมีเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการทำงานอย่างเช่น Home Insert นะคะ หรือไม่ก็ Draw หรือ Design Transition Animation Slideshow ต่างๆ พวกนี้นะคะ ที่ใช้สำหรับการทำงาน แต่เวลาเราจะทำงานในโปรแกรม PowerPoint นะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าเพิ่มสไลด์ใหม่ก็มา New Slide แล้วก็คลิกที่ Blank อย่างนี้นะคะ ก็จะได้สไลด์ใหม่นะคะ ทีนี้เวลาทำงานในโปรแกรม PowerPoint นั้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่เราเรียกว่ากรอบ Text Box นะ กรอบ Text Box อันนี้ค่ะ เราเรียกว่ากรอบ Text Box จะไม่เหมือนโปรแกรม Word นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพิมพ์งาน อย่างเช่นโปรแกรม Word เนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้เลย แต่โปรแกรม PowerPoint ไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้ถ้าไม่มีกรอบ text box นะคะอ่ะเดี๋ยวขอมากระดาษนี้นะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะใช้กรอบ text box นะคะ จะมาที่ insert ก็ได้ มาที่ shape แล้วเลือกกรอบ text box อันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้กรอบ text box แล้วเราก็พิมพ์ข้อความไปอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเราพิมพ์ข้อความไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพิมพ์ข้อความ เราก็จะต้องใช้กรอบ text box อยู่เสมอนะคะ ถ้าไม่มีกรอบ text box เราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของโปรแกรม PowerPoint นะคะ เดี๋ยวถ้าไงนะคะคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ เราจะมาทดลองใช้โปรแกรม PowerPoint สร้างงานกันนะคะ วันนี้ก็ขอจบนะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรม PowerPoint ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ